สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Ozonic Channel วันนี้ผมเล่นด่าน Dead
อ๋อไม่เติม
Rail นะครับทุกคน ด่านรถไฟนั่นเองครับทุกคน ไม่รู้ว่าคราวนี้ผมจะตายหรือเปล่านะ เป้าหมายในวันนี้คือ ผมต้องไปเก็บใบแดงให้ได้ก่อนที่ผมจะตายนั่นเอง ผมไม่รู้นะ ผมจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าทุกคนจะรู้นะคะว่าผมตุยมาหลายทีแล้ว เพราะว่าคลิปก่อนที่ผมโดนลงไปก็ ผม ผมเสียใจนะครับ ไม่เอ๊ะ เอ๊ะทำไมมันมีเกาะไหลสองอันเลยนะเฮ้ยกี่บาทครับเจ็ดสิบห้าโอ้โห ไม่พอ กวน กวนห้าบาท ผมไม่เอาของไม่ขายดีกว่านะครับทุกคน เพราะว่าเราไม่เอานะครับ ต้องซื้อถ่านรัวๆเลยครับ ไม่งั้นเราไม่มีของใช้นั่นเองครับทุกคน นี่ครับ กดซื้อ โอเค โอเคครับทุกคน นี่ครับ เก็บ แล้วก็เอาพวกนี้มาเก็บครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาพวกนี้ไปติดนะครับ เพราะว่า ผมเล่นมันเมื่อกี้แล้วมันอย่างโหดร้าย ผมตุยอ่ะ ผมลากซอมบี้มาเยอะมากแล้ว ผมก็ เอะ เลย อันนี้ผมจะเอาไปใส่นะครับ เพราะว่า อุ๊ย โดมิโน นี่นะครับทุกคน เอาใส่เพราะว่ามันไม่จำเป็น จะเชื่อมแป๊บนึงนะครับทุกคน นี่นะครับ เชื่อมเชื่อมเชื่อม ฮึบฮึบฮึบแล้วก็เชื่อมนะครับ นี่ทีนี้เราก็สามารถเข้าไปได้ แล้วก็ซื้อทางก็ใส่ถ่านครับ ไป ไปกันครับทุกคน มีสิบบาท ไม่รู้ซื้ออะไรนะครับ พันแผลก็ไม่ต้องนะครับ เพราะเรามีอยู่แล้วสองอันนี่ครับ ดูแถบข้างล่างครับ โอ้โห สี่ร้อยเมตร ห้าร้อยเมตรนะครับทุกคน ผมว่าในการเดินทางนี้ต้องใช้เวลานานแน่เลย งั้นผมจะไปรัวๆนะครับ เจอกันครับ เอิมมันผมว่าไม่ได้เจอกันแน่เลย เพราะตอนนี้มันมีมนุษย์หมาป่ากล้ามโตอยู่ทุกคน ผมตุยแน่เลย ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าหมาป่ามันขึ้นมันไม่ได้ อุ้ยโว้ผมลืมแม่บ้านหลังนี้มัน บ้านนี้มัน มันมีถาดเยอะนะทุกคน โอ้โห ผมอดเลย หืม ผมไม่น่าเลยอะ ไม่น่าเสียบ้านเลยอะ บ้านนั้นนะครับทุกคน หายไปแล้วด้วย เออ บ้านนี้ไม่ต้องเป็นนะครับ เพราะว่ามันไม่มีฐาน อุ้ย คาวบอย ไม่รู้ว่าจะแวะดีไหมครับ เพราะว่าคาวบอยมันน่ากลัว ไม่แวะดีกว่าครับ สามพันเมตรแล้ว วู้ เอิ่ม สี่พันนะครับ ผมว่าผมไม่ต้องเล่าดีกว่านะเพราะว่าอุ้ย เฮ้ยผมผมขอโทษครับผมเผลอกระโดด ไม่เป็นไรใช่ไหมครับทุกคน เออสี่พันเมตรห้าพันเมตรหกพันเมตร ถ้าผมดวงดีสุด มันน่าจะประมาณ น่าจะประมาณ ห้าพันถึงหกพันเมตรถ้าเจอหมู่บ้านถ้าดวงดีอะครับคน ถ้าดวงโชคร้ายก็ เจ็ดพันถึงเก้าพันเมตรนะครับทุกคนเนี่ยผมดูว่าผมบนเป็น คนโชคร้ายนี่นะครับดูทุกคนดูดิครับ กวนตีน อืมไม่เจอหมู่อ๋อนั่นไงครับหมู่บ้าน โอ้โหนั่นไงผมว่าผมไม่ต้องผมไม่ต้องพูดแล้วผมเป็นคนโชคร้ายนี่ดูดิเจ็ดพันเมตร มากกุจนะสิครับทุกคน เอาดูนะผมถึงนี้เมื่อไหร่มาต้องมืดทุกที มาดูนะครับทุกคน เฮ้ยซอมบี้เร็ว ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า เราเป็นเราเป็นคนโชคดี ที่เราตามที่ตามมาต้องหาตั้งนาน เอ๊ะ ซอมบี้มันอยู่ไหน โน้ซอมบี้มันอยู่ไหนครับตอนนี้ ต้องทำให้ซอมบี้มันตุยก่อน เอ๊ะผมงงว่าซอมตอนนี้ซอมบี้มันอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะเนาะ วันนี้ครับซอมบี้อีกตัวหนึ่ง มาตามเลยพวกโอ้มันอยู่ตั้ง ด้านรถไฟนะครับทุกคน ตีตรงนี้ไม่ได้ตีตรงนี้ล่ะ ไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วหล่มลงไปดีกว่ากินน้ำมันงูแล้วลงไปดีกว่านี่นะครับลงไปเลยครับ นี่เต็มนะครับทุกคนโอ้โหเราไม่บอกเพื่อน เรารีบมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันขึ้นมา นี่นะครับ ตีรัวๆเลย ฮึบไม่ได้ครับซอมบี้หนวดขาว หมายของเราในวันนี้คือบอกไปแล้วนะครับ ตามเอง อุ้ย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 ซอมบี้นี่ซอมบี้นี่เอาไงเพื่อนเอาไงเอาไงเพื่อนเอาไงเอาไง โอ้ผมไม่ไหวละเฮ้ยมันมีสองธนาคารนะทุกคน อย่างโชคดีอ่ะว้า ผมไม่ได้โชคดีอย่างนี้ละ ผมว่าผมไม่ได้โชคดีอย่างนั้นละ ซอมบี้ มันวนแววอยู่ตรงผมเนี่ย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 ผมตีไงก็ไม่หยุดนะครับ โอ้โหมันตีตัวอื่นมันเกือบตายแล้วอะ โอ้โห เอานั่นนะครับตายแล้ว เอิ่มตีตัวนี้ได้ไหม ตัวนี้ครับเอานี่ครับเข้าไปในนี้แล้วก็ ตี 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 เรียบร้อยครับมันตายแล้ว เอิ่มมันอยู่มันมีไหมครับทุกคน หมดน่าจะหมดแล้วนะครับ อุ้ยอุ้ยซอมบี้สองตัวนี้ แน่ใจว่าจะข้ามได้หรือเปล่าว่าตอนนี้ผมอุ้ยมืดแล้วครับทุกคนเหมือนจะมืดนะครับ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบวันนี้คืนไม่รู้นะครับ ตอนนี้ผมต้องสำคัญมากเลยไอตัวเนี้ย สำคัญมากเลยตัวเนี้ย เฮ้ยทุกคนนะครับ ทุกคนครับซอมบี้หนวดขาวซอมบี้หนวดขาวทุกคน หนวดขาวนี่สำคัญมาก นี่ตี ตีให้มันตุยนะครับแล้วมันก็จะดอกนี้มาครับ แล้วก็เอาเนี้ยนะครับไปเปิดนะครับอุ้ยอุ้ยแต่ตอนนี้ผมจะตายแล้วอุ้ย ผมพูดอะไรเนี่ย วู้ เออ คลิปนี้ผมไม่รู้ว่าจะจบภายในหนึ่งนาทีแล้วหรือเปล่าเพราะว่ามันมืดแล้วครับทุกคนโอ้ผมต้องรออีกเนี่ยโอ้ สิบเอ็ดโมงนะคะทุกคน ต้องไปเปิดแบงก์ก่อนนะคะทุกคนผมไม่มีดวงเลยทุกคนก็น่าจะรู้นะคะว่า คลิปก่อนที่ผมลงไปผมตายอ่ะตายที่ล่าเล็บอ่ะทุกคน โอ้หมู่บ้านนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่าแต่ตอนนี้ดูดิ ผมจะนอนแล้วเนี่ยเที่ยงเลยนะเนี่ย โอ้ผมเวลาแค่หนึ่งนาทีแล้วก็ ไม่มีเวลาอัดแล้วค่ะทุกคน โอ้ถ้าผมอยากเปิดแบงค์อ่ะอืมไม่รู้อ่ะ ก็รอไปนะครับ ห้านาที เอ่อ รอเป็นไงล่ะครับ เอ เอฟ เค เลย เอ เอฟ เค ถือน้ำมันงูเรียบร้อยนะครับ เจอกันครับ รอให้มันสองตีสอง เฮ้ยอะไรไฟออกมาแล้วครับนั่นน่ะ อ๋อสงสัยมันเป็นไฟพี่นนท์ฮะ ไฟพี่นนท์คืออะไร งงละ เริ่มงงละไฟพี่นนท์คืออะไร ผมพูดเลยของผมเนี่ย สามดีสาม สองนาทีครับทุกคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตีสี่แล้วครับ เจ็ดแปดเก้าสี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสองสามสองสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สิบห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบไอ้นะสองเย้ ประมาณห้าสองนะครับอุ้ยอุ้ยมันเพิ่งวันนี้ทุกคนเห็นอะไรแวบๆไหมครับ แค่ซอมบี้นะครับ ซอมบี้มันไม่ได้เรื่องนะครับดูดิครับแป๊บตีแป๊บเดียวมันก็ตายแล้ว เมื่อไรจะเช้า เพื่อนตรงเช้าโอ yes เช้าแล้วครับเดี๋ยวไปเปิดแบงค์นะครับแล้วก็ จบ คลิปนี้ ไม่มีซาก ผมดูซอมบี้ไม่มีนะครับ เอาไปเปิดแบงค์นะครับ อุ้ย โอ้ เอางี้ใช่ไหมเพื่อน ได้ นี่ครับผมตีมันตุยตัวนึงละตัวที่สองมาเลยไม่กลัว นี่ครับตีตีเรียบร้อยครับตุยหมดไม่มีซากนะครับ อุ้ยผมดูหน่อยว่ามันจะมันตุยหมดยัง ทำไมซอมบี้เกาะอย่างนี้ครับ โอ้เหลือตัวหนึ่งในในกลัวใช่ไหมเนี่ย ปึ๊บแต่ตัวนี้ตัวนี้แข็งแกร่งนะครับ ตัวนี้มันตีโจมตีได้รัวมากเลยเฮ้ยผมขอใช้บ้านแถมหนึ่ง เราไม่ต้องชุบใครนะครับเราใช้ไปได้ นี่นะครับคนเราไม่ได้ชุบเพื่อน ได้เวลา บุกแล้ว เย้อุ้ย ซอมบี้สองตัวแล้วครับทุกคน มันแต่ตามผมอยู่มันจะตายแล้วเนี่ย ผมต้อง เฮ้ย พันแผลพันแผลพันแผล โอเคนะครับ มันตามผมมาอยู่นะ อุ้ยเมื่อกี้ผมเกือบตายแล้วอะคลิปเกือบจบแล้วนะทุกคน อู้ อุ้ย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 อย่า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  ทุกคนครับผมจะกำลังจะเปิดแบงค์แล้วนะครับ นี่นะครับยีน้ำมันหูบ้านนึงนะครับ นี่นะครับแล้วก็วิ่งเร็วนะครับ นี่นะครับเปิดแบงค์แบบชิวๆนะครับทุกคน เดี๋ยวพอผมเปิดแบงค์แล้วคลิปนี้จบแล้วนะครับ นี่นะครับเปิดไว้ เอ เอฟ เค อย่างนี้นะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยหกหกหกเพราะนั้นครับนี่นี่นี่ นี่ผมจะ หกหกหกแล้วก็สามสี่นะครับ สาม สี่แล้วก็เก็บไทยบัตรครับเก็บไทยบัตรโอ้ไทยบัตรแค่เดียวนะครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็ขอเพียงจบไว้เท่านี้ครับบ๊ายบาย